สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตรเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 เสาร์ที่ 7 มิถุนายนโดยหงแดงสุรินทร์ ศึกจิตรเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 จัดโดยซอเอสุนทรีโลหะพืช คุณสมจิตแว่นแก้ว สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะ ทุกวันเสาร์ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง JKN 18 วันนี้ทั้ง 4 คู่มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีเป็นอย่างยิ่ง ศึกจิตรเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 เสาร์ที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานะ บทวิเคราะห์โดยหงแดงเข้า 3 คู่พลาด 1 คู่ วันนี้นะทั้ง 4 คู่จะเข้ากี่คู่ เดี๋ยวหงแดงจะหล่นบทวิเคราะห์ทัศนะและคอมเมนต์เด็ดๆเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ทั้ง 4 คู่ในวันนี้น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะคู่เอกนะ เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย โอ้โห ช่วงนี้ซอเอจัดมวยได้ดีมากๆ วันนี้หมุนเอามวยต่างศึกต่างสายมาชกกันเป็นคู่เอกศึกเจ็ดเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 นะ วันที่ 7 มิถุนายนนี้น่าดูมากๆ เดี๋ยวหงแดงจะหล่นคอมเมนต์เสิร์ฟส่งตรงถึง FC มาที่คู่หนึ่งก่อนนะ FC คู่หนึ่งเนี่ยอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกล วันนี้เจอกับสัตวัฒน์อวัฒนา 123 ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 1 ชกในน้ำหนัก 123 ปอนด์ อนุสรณ์เล็ก ศิษย์บอลสกล พบกับ สัตวัฒน์ อวัฒนา อนุสรณ์เล็กเป็นนักมวยอายุ 20 ปีจากจังหวัดสกลนคร ไฟต์ที่ผ่านมาชนะน็อกยก 2 โอปอล สอพรชัย แพ้น็อกยก 1 ขุนไกร สอวังเสือ แพ้น็อกยก 3 ฤทธิ์เสตูแก้วสำริด ส่วนสัตวัฒน์ ไฟต์ที่ผ่านมาชนะคะแนนเพชรกังวานเพชรแสงมณี แพ้คะแนนเพชรบุญมีเกียรติพันธมิตร ชนะคะแนนเสาห้าสิงห์โหดยิม
อนุสรณ์เล็กเนี่ย ขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะ รุกได้รับดี เปิดเกมก็ได้นะ เป็นมวยขวาแข้งขวานี่ดีมากๆ ส่วนเหลี่ยมเข่าวงในนี่ไม่ธรรมดา ขวางหน้าแทงหักศอก โอ้โห ขอบอกว่าถือว่าเป็นทีเด็ด อาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ด ขณะที่สัตวัฒน์อวัฒนาเนี่ย จากปรางกู่ศรีสะเกษนะ ถือว่าเป็นจอมเก๋าหนึ่งคนหายไปนานนะ สัตวัฒน์นี่หายไปนานเป็นมวยขวาเข่าในอาชีพ ชกภูทรล่าสุดนะ ชนะเพชรกำนันศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์โอ้โห วันนั้นเดินเสียบเดินแทงเดินเสียบเดินแทง สุดท้ายชนะเพชรกำนันศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะ เป็นมวยเข่าในอาชีพ เป็นมวยขวา แต่ปัญหาของ สัตวัตคือหายไปนาน มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลนะเคลื่อนไหวกว่าเคลื่อนไหวบ่อยกว่านะเป็นมวยขวารุกรับได้แข้งขวาหมัดขวาศอกคมขวางหน้าแล้วหักศอกขณะที่สัตวัตเนี่ยในเหนียวแน่นวันนี้หายไปนานระบบหายใจเป็นยังไงวันนี้คู่หนึ่งศึกจิตเมืองนนท์นะหงแดงชอบไปที่อนุสรณ์เล็กชอบไปที่เคลื่อนไหวบ่อยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างสัตวัตอวัฒนาที่หายไปนานแบบเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2นะคู่2ฉลามขาวจิตเมืองนนท์วันนี้เจอยอดฟ้ามกชอ่างทองหรือว่าสิทธิ์วัดสระแก้วคนเดียวกันที่พิกัดน้ำหนัก112ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่2ชกได้น้ำหนัก112ปอนด์ ฉลามขาวจิตเมืองนนท์พบกับยอดฟ้ามกช.อ่างทอง ฉลามขาวเป็นนักมวยอายุ18ปีจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนปั้นทองม.สวนสุนันทา แพ้คะแนนบักโจ้สิทธิ์คุณมะ ชนะน็อกยก2เพชรเสรี vs มวยไทย ส่วนยอดฟ้าเป็นนักมวยอายุ21ปีจากจังหวัดเชียงราย ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยก2เพชรเสรีต่อย้ำสวน ชนะคะแนนจากกิจสอศักดิ์อุบล แพ้คะแนนพรหมลิขิตบอลมหาชัย
เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยขวาฉลามขาวนี่แข้งขวานี่หนักแรงขวายาวขวายาวขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีหมัด 1-2 ออกได้หนักแรงระยะประชิดนี่มีศอกขณะที่ยอดฟ้ามกชอ่างทองนะหรือสิทธิ์วัดสระแก้วเป็นมวยขวาเปิดเกมแข้งขวาเนี่ยจัดจ้านในแกร่งนะมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ฉลามขาวนะชอบไปที่แข้งขวายาวจัดจ้านหงแดงมองว่าฉลามขาวดูว่าเร็วกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทฉลามขาวจะเบียดเฉือนชนะยอดฟ้ามกชอ่างทองสนุกมาที่คู่3คู่3วันประเดช NF ลูกสวนนะวันนี้ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้ปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกล วันนี้วันประเดชมา130ขณะที่ปิ่นสยามมา131ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
ส่วนคู่ที่3วันเผด็จ NF ลูกสวนชกน้ำหนัก130ปอนด์พบกับ ปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกล ชกในน้ำหนัก131ปอนด์ วันเผด็จเป็นนักมวยอายุ21ปีจากจังหวัดระยอง ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยก3เพชรผาแด่น จิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนเพชรเมืององค์พจน์ยิม ชนะคะแนนถังสีชิน ส่วนปิ่นสยามเป็นนักมวยอายุ21ปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูน ไฟที่ผ่านมาชนะน็อกยก4อินทรีดำสิทธิ์พนมทอง ชนะคะแนนดินดำโรงเรียนกีฬาโคราช ชนะน็อกยกหนึ่งแสนศึกเพชรหนองกี่
คู่นี้นะมองว่าเป็นมวยรุกรับได้ออกไปทางจังหวะฝีมือนะขวาด้วยกันแข้งขวานี่จัดจ้านหมัด 1-2 ดีนะหมัดตัดลำตัวระยะประชิดมีศอกในก็แข็งแกร่งแข็งแรงพอๆกัน มวยคู่นี้อาวุธเหมือนกันมากๆวันนี้หงแดงชอบไปที่วันพเด็จ NF ลูกสวนนะชอบไปที่แข้งขวาจัดหงแดงมองว่าเร็วกว่าวันนี้ความเร็วนะของวันพเด็จจะเบียดเฉือนชนะปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกลสนุก มาที่คู่เอกต่างศึกต่างสายยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนวันนี้เจอพร้อมรบ ก่อ วุฒิชัยนะ132ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
ส่วนคู่เอกชกในน้ำหนัก 132 ปอนด์ ยอดวิทยาสกเหี่ยวบางแสนพบกับพร้อมรบกวุฒิชัย ยอดวิทยาเป็นนักมวยอายุ 26 ปีจากจังหวัดอุดรธานี ไฟต์ที่ผ่านมาชนะน็อกยก 2 หนุ่มชีวะไล่ซิ่งมวยไทย แพ้คะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ แพ้คะแนนเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่น ส่วนพร้อมรบเป็นนักมวยอายุ 26 ปีจากจังหวัดสระแก้ว ไฟต์ที่ผ่านมาชนะคะแนนเพชรแสนชัย MUN ชนะคะแนนปราบปรามเล็กชอวัสัน ชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋ว ทีเด็ด 99
ยอดวิทยาเนี่ยจังหวะฝีมือนะเป็นมวยขวาแข้งขวานี่จัดจ้านเตะขาต่อยหมัดหมัดคม ขณะที่พร้อมรบเนี่ยรุกราบได้นะประเภทขาแลกขาลุยเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นขาแลกขาลุยโอ้โหมวยคู่นี้ยอดวิทยาเนี่ยจังหวะฝีมือขณะที่พร้อมรบเนี่ยเปิดเกมเดินเบียดเดินชนโอ้สามฟอร์มล่าสุดของพร้อมรบเนี่ยเขาบอกว่าแจ่มมากๆไร้พ่าย วันนี้มวยคู่นี้นะจังหวะฝีมือยอดวิทยาขณะที่พร้อมรบเปิดเกมขาแลกขาลุยวันนี้พร้อมรบ อาจจะเล็กกว่าแต่ขณะที่แรกเนี่ยฟอร์มดีฮิตฮอตเดินเบียดเดินชนเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวโอ้โหวันนี้ซอเอส่งพร้อมรบขึ้นมาปะทะยอดวิทยามองว่าคู่นี้ได้เสียเลยวันนี้หงแดงชอบไปที่พร้อมรบนะชอบไปที่เปิดเกมขาแลกขาลุยอาวุธหนักแรงเห็นช้างตัวเท่ามดโอ้โหธรรมดาที่ไหนพร้อมรบนี่อาจจะเล็กแต่หัวจิตหัวใจห้าวหาญมากๆวันนี้เดินเบียดเดินชนนะเดินเสียบเดินแทงเดินเตะขาต่อยหมัด วันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงมองว่าพร้อมรบหนักแรงทุกเม็ดวันนี้จะเบียดเฉือนเนี่ย ยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนต่างศึกต่างสายได้แบบสนุกนี่คือศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 ประจำวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายนจัดโดยซอเอสุนทรีวาพืชคุณสมจิตแว่นแก้วโอ้โหเขาบอกว่าวันนี้จัดได้ดีมากๆ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบนะชอบหนึ่งเลยนะชอบไปที่อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลโอ้โหเคลื่อนไหวในเมืองกรุงบ่อยขณะที่คู่ต่อสู้สัตวัฒน์นี่หายไปนานนะปี62นู่นเลยแล้วกลับมาชกอยู่แถวภูธรนะล่าสุดเนี่ย ชนะ เพชรกำนันสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะเมื่อ ปี68ที่ผ่านมาเดือนมีนาปี68เนี่ยนี่ชกภูธรวันนี้เข้ามาต่อยเมืองกรุงสภาพร่างกายยืนระยะได้ไหมแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่อนุสรณ์เล็กดูว่าเคลื่อนไหวบ่อยกว่าเบียดบทเบียดบทวันนี้อนุสรณ์เล็กจะเบียดเฉือนชนะสัตวัฒน์อวัฒนานักสู้จากกลางกูศรีสะเกษสนุกนี่คือชอบหนึ่งชอบสองวันนี้ฉลามขาวสิทธิ์ จิตเมืองนนท์นะวันนี้ชอบไปที่แข้งขวาจัดจ้านนะหนักแรงทุกเม็ดวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ยอดฟ้ามกชอ่างทองหรือว่าสิทธิ์วัดสระแก้วสนุกส่วนชอบ3วันนี้แน่นอนชี้ไปที่วันพเด็จ NF ลูกสวนมองว่าวันพเด็จเนี่ยนะเร็วกว่าหลากหลายแข้งขวาดีนะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะปิ่นสยามสิทธิ์บอลสกลมวยทรงเดียวกันได้แบบสนุกส่วนชอบสุดท้ายวันนี้แน่นอนพร้อมรบกวัฒนชัยเจ้าถิ่นนะโอ้โหวันนี้พร้อมรบฟอร์มฮิตฮอตขาแลกขาลุยเดินเบียดเดินชนเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธหนักแรงวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนสนุกนี่คือศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิว JKN 18 จัดโดยซอเอสุนทรีหาพืชคุณสมจิตแว่นแก้วโอ้โหวันนี้คู่เอกต่างศึกต่างสายมองว่าแฟนจิตเมืองนนท์แฟนท็อปนิว JKN 18 พลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงวันนี้เวลาหมด หมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ